รับรองว่าโอ้โห สาวๆกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวครับ
ครับ แน่นอน
เพราะว่าเป็นหนุ่มที่เขาเรียกว่าผ่านการประกวดมาแล้วด้วย
เอามาพบกับหนุ่มโสดคนที่ 4 ของเราเลยครับเชิญครับ
มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังของใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกายไม่มีใคร เลย จะมีใครใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน
อะไรครับ นี่
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีต้น
นี่เห็นได้เขินจริงนะ
เขินดูดิไหลเลยอ่ะ
หน้าแดงเลยอ่ะดูดิ
ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะว่ารู้ตัวเองแล้วว่าไม่มีสิทธิ์เลือกแน่นอนนะฮะว่าอยากจะอยู่ทีมกับพี่หมวยมากเลย
แล้ว เพราะอะไรครับ อ่าฮะ อ๋อแต่หมวยนะเขาโลภมากเขาบอกเขาใจเดียวกับบอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมายความว่าคุณอยากจะเลือกเขาใช่ไหมครับ
บอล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 พี่รักบอลนะบอลไปอยู่ฝั่งนู้นไป บอกให้แกไปอยู่ฝั่งนู้นไง
สวัสดีต้น
นี่เห็นได้เขินจริงนะ
เขินดูดิไหลเลยอ่ะไหลเลย
หน้าแดงเลยอ่ะดูดิ
ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะว่ารู้ตัวเองแล้วว่าไม่มีสิทธิ์เลือกแน่นอนนะฮะว่าอยากจะอยู่ทีมกับพี่หมวยมากเลย
แล้ว เพราะอะไรครับ อ่าฮะ อ๋อแต่หมวยนะเขาโลภมากเขาบอกเขาใจเดียวกับบอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมายความว่าคุณอยากจะเลือกเขาใช่ไหมครับ
บอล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 พี่รักบอลนะบอลไปอยู่ฝั่งนู้นไป
เอ้าไหนบอกรักเดียวใจเดียวกันพี่
ครับ
บอกแล้ว บอกแล้วพูดอยู่
เมื่อกี้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าทำเฮฮาเลือกไปก่อนเลือกไปก่อนบอกว่ายังมีอีกนะใจเย็นๆใจเย็นๆ
บอล
ครับ
บอกให้แกไปอยู่ฝั่งนู้นไง
ทำไมเปลี่ยนไปอย่างนี้เลยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คะพี่หมวย
เคลียร์ปัญหานี้ก่อน เราเลิกกัน
ผมไปคบกับพี่ตอนไหนครับ
นี่ไง นี่ไง
ผมบอกแล้วผู้หญิงแบบนี้อย่าเอาไปเคียงข้างบ่าดูอย่างผมสิใช่ไหมแม่จ๋า พ่อไม่เคยทำตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมแม่จ๋า
ทำไมถึงเรียกเขาแม่ล่ะครับ
ผู้หญิงที่เราเคารพและก็รักต้องเรียกว่าแม่
อ๋อ
แม่ แม่นี่พ่อ สนใจเป็นลูกไหม
โสดแม่ถามอย่างเดียวเท่านั้นดีกว่าต้อล
โอ้ยโสด
สุด
พี่ก็โสดพี่ก็โสด
และ เลือกไปแล้ว
กติกาคือ
คนเราเนี่ยตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ยมันต้องตัดสินใจไปด้วยความ
ฮะ
แม่นยำ
ปีใหม่ผ่านไปแล้วก็กำลังจะถึงวันวาเลนไทน์พี่ไม่ให้ของขวัญหนูสักอย่างเหรอคะ
โอ้โห ไม่เป็นไรพี่ถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ว่าใจอยู่ตรงนี้นะฮะ
ได้ยินกันแล้วนะ
สเปคผู้หญิงในดวงใจตอน
สเปคผู้หญิงใช่ไหมครับ อย่างนี้เลยครับผม
โอ้โหอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เลยครับ
หน้าตาเหมือนอาม่าข้างบ้านเนี่ยนะครับ
จะบอกอะไรให้ AF ทุกซีซั่นฉันได้มาหมดแล้ว
ว้า ได้อะไร
ได้อะไรครับ
ได้
ไม่ว่าจะเป็นตุ้ย
โอ้โห
เป็นแม็กเป็นบอย
ถ้าเช่นนั้นนะครับแน่นอนนะครับวันนี้เหลือตำแหน่งอีกที่เดียวอยู่ฝั่งโน้นนะครับต้นไปอยู่กับทีมน้องเมเปิ้ลและน้องเปิ้ล
ได้ครับ มาพี่มาทางนี้
แดด
ดูด้วยว่าหน้าตาใครเหมาะสมที่จะนั่งเก้าอี้แบบนี้
เข้าใจว่าคนมาทีหลัง
ไหนมองหน้าดิ ดูด้วยว่าหน้าตาเนี่ยคนนี้หน้าตาดีเท่านั้นถึงนั่งบนนี้ลุกมาลุกมาดูหน้าดิ
อ่ะ
นั่งบน
มานั่งด้วยกัน
ทำไมมั่นใจว่านั่งข้างบนยังไงวะ
มานั่ง
เอาละเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาผ่านการ ทดสอบกันนะครับบททดสอบแรกนี่นะครับชื่อบททดสอบฉันรักแกว่ะ
ฉันรักแกว่ะ
บททดสอบฉันรักแกว่ะหนุ่มสาวทีมเดียวกันต้องจับคู่กันแล้วออกมาบอกรักโดยสาวโสดต้องออกมาบอกกับหนุ่มโสดว่าฉันรักแกว่ะจากนั้นหนุ่มโสดต้องทำยังไงก็ได้ให้น้ำตาไหลภายใน1 นาทีโดยมีอุปกรณ์เรียกน้ำตาให้ถ้าใครทำได้ก็ผ่านไปเลย
มาถึงบททดสอบแรกนะครับฉันรักแกว่า
บททดสอบนี้นะครับทั้งสองทีมนะครับจะออกมานะครับทีมละ2คนนะครับผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนนะครับจะให้ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายบอกรักผู้ชายฉันรักแกว่าจับเวลาภายใน1นาทีฝ่ายชายจะต้องร้องไห้ให้ได้ภายใน1นาทีใครร้องไห้ได้ภายใน1นาทีรับไปก่อนเลย1คะแนน
ร้องไห้ไม่ใช่แบบแกล้งทำแบบร้องไห้ฮือไม่ใช่นะ
ต้องให้มีน้ำตา
ต้องน้ำตาไหลด้วย
ต้องน้ำตาหยดโดยที่บางครั้งนะครับของแบบนี้มันก็ไม่อาจจะสั่งงานได้เราก็มีอุปกรณ์ช่วยต่างๆนะครับ
โอ้ย ฮะ
ทุกอย่างนี้อะแดปได้นะครับหรือว่าไอ้นี่เราจะแบบไม่อยากจะเอาไปถอนขนนะครับก็กลืนเข้าไปให้มันติดคอนะฮะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนไหม
ได้พี่
เอาเมลเบิร์นเชิญครับ
ตัวอย่าง
เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วคืออยู่วงการมา20 กว่าปี
ครับ
เรื่องเงินน้ำตาเนี่ยสั่งปิดเดียว
สั่งปิดออก
ปิดเลยสั่งปุ๊บ 2-3 ที 2-3 วินาทีเนี่ยปิดเลยฝ่ายหญิงนะครับจะต้องบอกฝ่ายชายนะครับว่าฉันรักแกต้องพูดให้ซึ้งเลยนะฉันรักแกว่าอะไรเงี้ยพูดได้เลยพอพูดจบปุ๊บเราจับเวลาเลยนะอ่ะพร้อม
พี่โอ ฉันรักแกว่ะ
จริงเหรอ
เรียกมาเล่นตัวอย่างนี้นะเอาน้องมาป้อล้อไม่ร้องวันนี้ข้าจะตบหัวแกให้คำมับ
ใครจะมาเล่นก่อน
น้ำตาอย่างนี้อยู่
น้องแพร
น้องแพรนะครับจะคู่กับใครดีคะ
น้องบอลค่ะ
น้องบอล
นะครับ
ใจส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้ มองตาแล้วเข้าใจ ไม่ต้องเอ่ยคำ
พร้อมแล้วเปิ้ลครับ บอกรักคุณแจ๊ดเลยครับ
พี่แจ๊ดคะ ฉันรักแกว่ะ
ผมยอมแพ้ครับบ้านผมยังต้องผ่อนอยู่นะครับ
เอาอะไรดีคะ
อะไรว่า